สวัสดีครับ Tenno ชาวไทยทุกคน ในคลิปนี้ลุงแมวจะมารีวิวอาวุธ melee ที่มีชื่อว่า Tenet Agendus โดยจะมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Tenet Agendus เป็นอาวุธ melee ประเภทดาบและโล่ ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของค่าพลังโจมตีพื้นฐาน ค่า Critical Chance Status Chance และระยะองศาในการบล็อกการโจมตีจากศัตรู ซึ่งการใช้งาน Heavy Attack ของ Tenet Agendus นั้น จะเป็นการใช้โล่ยิงกระสุนพลังงานออกไปทางด้านหน้า เป็นระยะทาง สี่สิบ เมตร โดยกระสุนดังกล่าวจะสร้างความเสียหายเป็นธาตุไฟฟ้า และจะสามารถพุ่งทะลุผ่านร่างกายของศัตรูไปได้อย่างไม่จำกัด นอกจากนี้ศัตรูที่ถูกกระสุนพลังงานยิงใส่ภายในระยะทางไม่เกิน ยี่สิบ เมตร จะติดสถานะ Impact ทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่า stat อื่นๆที่เหลืออยู่ของกระสุนพลังงาน ก็สามารถดูเอาเองจากในรูปนี้ได้เลยนะครับ โดยเราสามารถที่จะแลกซื้อ Tenet Agendus ได้จาก เอ็น พี ซี Ergo Glass ที่อาศัยอยู่ในรีเลย์ด้วย Corrupted Holokey จำนวน สี่สิบ ชิ้น สำหรับ Tenet Agendus ที่ลุงแมวกำลังใช้งานอยู่เนี่ย ก็จะมีโบนัส damage ธาตุไฟอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการจัด mod ในสไตล์ของลุงแมวตามนี้เลยครับ Build ที่หนึ่ง จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่า Grineer และ Infested ส่วน Build ที่สอง จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่า Corpus ทดสอบประสิทธิภาพของ Tenet Agendus ใน Build ดังกล่าวกับศัตรูทั้งสามเผ่า Grineer Corpus Infested สำหรับคะแนนความน่าใช้งานของอาวุธชิ้นนี้เนี่ย เอาไปเลยครับ ห้า ดาวเต็ม เพราะว่ามันเป็นอาวุธ melee ที่มีค่า stat หลาย ๆ อย่าง ตรงตาม meta ของอาวุธ melee ในยุคนี้เลย แถม combo จาก Stance Final Harbinger เนี่ย ก็ยังสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้อย่างรุนแรงมาก ๆ อีกด้วยล่ะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้งานแบบ Heavy Attack เนี่ย ลุงแมวขอไม่พูดถึงก็แล้วกันนะครับ เพราะโดยส่วนตัวแล้วลุงแมวคิดว่ามันโจมตีได้ค่อนข้างช้า แล้วก็เบาไปหน่อยอ่ะ พอเอาไปเล่นจริง ๆ แล้ว มันเลยดูไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าถ้าใครอยากที่จะบิวอาวุธชิ้นนี้ขึ้นมาใช้งานเนี่ย ก็จัดไปได้เลยนะครับ คุ้มค่าแก่การ forma แน่นอน โอเคนะ ปิดคลิป